สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ วันนี้มา บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ พาสาวเวิงมา เก็บผักขี้เหล็กจักหน้อยพี่น้องแม่ติ๋มบอกว่า ไปเบิ่งผักขี้เหล็กมา แกงใส่หนังแนวว่าซั่น พาสาวเวิงมาครับ ป่าเก่าล่ะพี่น้อง ป่าที่บ่าวธรกับสาวหวึงเคยเก็บเห็ดนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งผักขี้เหล็ก สาวหวึงไปไสน้อหาบ่พ้อ สาวหวึง <laughs> ผักขี้เหล็กก็ได้แน่แล้วล่ะพี่น้อง หลายเติบจ้าเก็บเลย สาวหวึง พอดีสาวหวึงว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สาวหวึง
มื้อนี้
พามาป่าเก่าพี่น้อง
แม่นสาวบึงก็บ่ได้เปิดหมวกเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยุงหลายคัก
หมดได้นั่น หมดได้นั่น สาวหวึงว่าพ่อเห็ดว่าซั่นเห็ดเก่าเฮานั่นแหละพี่น้อง
ยุงหลายแห้ง พออีกแล้
จักออกจังใดว่าซั่น
ว
<laughs>
นี่พ่อแม่พี่น้องพอได้แกงอยู่ดอก
ว่าได้แกงว่าได้เจ็บว่าได้มวนพี่น้อง
มื้อนี้สาวบึงมาเบิ่งอันผักขี้เหล็กเนาะ
ตอนนึ งพามาเบิ่งผักขี้เหล็ก ก็เลย
แม่น
มาพ้อเห็ดก็เลย
ก็เลยมาพ้อเห็ดว่ามาเบิ่งอุ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ยถ่ายให้พี่น้องมันกำลังออกเนาะ
มันกำลังออก
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็น่าจ้ะ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าแล้วครับ
อุ้ยเห็ดแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เอ้ ยแกงนี่หวาน
ปานจุ้ยแหละ
หวานจ่วยหวานนัวครับ เสียงรถหลายได้เด้อพี่น้องยามเช้าครับ
เบิ่งคุณหน้าพี่ก็เต็มอยู่
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าเห็นว่านี่ต้องหาเพิ่นดีๆเนาะอุ้ยดอกนี้อิหยังคือจะงามแห้งแท้
นี่ดอกนี่นางงาม แม่น ทางหุ่นมีบ่
โอ้ย
ได้สาววุ่นเก็บจักหน่อยกันพี่น้อง
โหแห้งพ่อแม่พี่น้อง
สาววุ่นว่าดอกนี่แบบอ้วนเลยพี่น้อง
โอ้ยหอมแห้งพ่อแม่พี่น้องหอมเห็ดเผิงคัก
โอ้ย เนาะ
มาเก็บเห็ดเผิงกับสาวหวึงเด้อม่วนๆเด้อจ้า
มามวนๆน้ำกันเริ่มแล้วพี่น้อง
แม่น
<laughs> เริ่มฤดูกาลแล้วเรา
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สำหรับอันการกดติดตามเนาะขอบคุณหลายๆเด้
ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
อพ่อแม่พี่น้อง
มีแห้งใจหลายครับเห็นคอมเมนต์ครับ
แม่นจ้า เขาคอมเมนต์มาให้สาวหวึงบ่าวธรและทีมงานเรื่อยๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง
แม่นจ้าสาวหวึงก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะว่างๆก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
มื้อ นี้ก็มา ตั้งใจมา <laughs> ตั้งใจมาเก็บผักขี้เหล็กแล้วพี่น้อง
มาเก็บผักขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กก็ได้หลายเติบล่ะ
แต่ว่าสาวหวึงเพิ่นว่าเพิ่นพ้อเห็ดเผิงก็เลยเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ลุ้นกันต่อไปอีกพี่น้อง
ไหน
นี่สาวหวึงบ่เห็นเด้พี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นนะ
สาวหวึงย่างขวมไปเลยนี่ดอกงามๆนี่พี่น้องเบิ่งเนาะ
คุณที่คุณก็มีอีก
นั่นเห็นบ่ สาวหวึงเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเบิดแล้วสั่นพี่น้อง ครับพี่
กันมองนึงอะ
นี่พี่น้อง เพิ่นย่างกายไปแล้ว
ย่างกายเนี่ย
โอ้ยได้เห็ดแกงแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่ได้กินโดนครับ
เฮ็ดแซ่บแกงแล้วบัดนี้
เอาทั้งขี้เหล็กเอาทั้งเห็ดล่ะ
โอ้
ตาเบิ่งตาสาวเบิ่งกายพี่น้อง
ย่างกายแหม
เงือดหลาย
อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้าสาวบึงก็สิตัดขาไปเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องสิเอาไปล้างเลยแม่น
มันจังบ่ ไอ้เปื้อนเนาะ
จังบ่เปื้อนอุ้ย มาเก็บเห็ดกับสาวบึงเด้อกับบ่าวธรเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันม่วนอีกแล้วพี่น้องเริ่มม่วนอีกแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวจะได้หาอีกอยู่บูทางผลสาวบึงว่าท่านไปเก็บสาวบึงย่างกาย
ย ย่างกายแหม
บ่าวท่อนเลยบอกว่าเบิ่งดีๆละบอครับเบิ่งดีแล้ว <laughs> เนี่ยสาวบึงย่างกายเลยพี่น้องเด้อ
งามๆเลยพ่อแม่พี่น้องย่างกายแหม
ดอกนี่ไหมเบิ่งที่ไรพี่น้องเปิง้เคิง
โอ ย งามๆเลยจ้า
งามคักงามคักดอกนี่
โอ้ยเห็ดแซ่บแหมแนวน้อยๆสาวบึงก็สิเก็บเอาโลดล่ะ
นี่มานี่นี่แม่นบ่ได้เท่านี้
โอ
นี่มานี่
้ย
เอ้ย
คุณน่ะ
ม่วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ม่วนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพี่
มามามาเด้อมาเด้อ
โอ้
มาเก็บเห็ดม่วนๆนำกันครับ
ยพี่น่ะ พี่น่ะ คุณน่ะ เอาให้เปิดให้เห็นแม่
<laughs> ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้องครับเบิ่งบ่ดีก็ครับ
สมมติดีๆว่าหันสาวบึงย่างกายไปล่ะ
ว่าเบิ่งย่างกายนี่ครับใต้
โอ
นั่นมันจะอ้ยู่นั่นจังสั่นล่ะพี่น้อง
ใส่ขอนใหม่เนาะ
เฮ็ดอัน FC เพิ่นก็เคย
เฮ็ดผึ่งแนวนี่แมน
ถามอยู่พี่น้องว่า เห็ดเผิงมันเป็นแบบเดียวกันนั่นแหละอยู่บ้านเพิ่นจะกินได้บ่ได้เพิ่นว่า
เนาะอยู่บ้านเพิ่นหลังบ้านเพิ่นน่าหลายบ่สั่น
แต่ว่า
เราเปรียบเทียบเบิ่งเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องนี่นี่นะมันสิเป็นจังซี่เนาะแต่ทั้งหลังสิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องนี่มันสิเป็นคือห้างผึ่งนี่ล่ะ
<laughs> ครับ แม่น แม่น
นี่
ต้องเบิ่งดีๆครับมันนั่น่
แม น
อาจจะเป็นเดี๋ยวบ่าวท่อนกับสาวเวิงบอกว่ามันกินได้บ่ได้ไป
แต่ว่าต้องต้มน้ำเพิ่นออกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจักน้ำหนึ่ง
<laughs> มันอาจจะบ่คือกัน เดี๋ยวค่อยต้มเนาะ
แม่นต้มน้ำออกแล้วก็มาแกง
เดี๋ยว หาไปอีกก่อนครับพี่น้อง บ่าวท่อนกับสาวเวิงก็สิเก็บผักขี้เหล็กไปนำนะพี่น้องผักขี้เหล็กขาวครับ
ผักขี้เหล็กงามๆพ่อแม่พี่น้องเอาไปไว้ถ้าแกงเนาะ
แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแกงนี่โอ้ย
มื้อนั้นไปตลาดซื้อหนังมา
แม่ติ๋มชวนหิวแกงแบบแซ่บเลยพี่น้อง
แม่เจ๊ว่ามาเบิ่งอัน แม่นแบบแซ่บ
ไป ต่อไปอีกหาเห็ดป่าทางหน้าอีกก่อนพี่น้อง
หาที่ผักขี้เหล็กนำ
ขี้เหล็กน้ำแน่เห็ดน้ำแน่ไปตั้งครับ <laughs> อันใดใดนี่เด้ในห้อยเพิ่นเก็บนะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบ่เก็บปลายนั่นเพิ่นก็ยังจงไว้ให้เฮา
ให้เพิ่นเก็บ
<laughs> สาวเวิงว่าจังให้พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง ผักขี้เหล็กเนาะ
เห็นขี้เหล็กงามๆครับ
แม่น
ขี้เหล็กป่าได้นี่
ขี้เหล็กป่าพ่อแม่พี่น้อง
นี่ยอดกำลังแตกออกพี่น้อง้
โอ ยพี่เราผมก็สิเก็บเอาโอ้ยหย่อนนี่เองจะมางามคักแท้
ยอดนี่ครับ เก็บแล้วก็ให้แม่ติ๋มชวนหิวเลือกเอาครับ
ไปต้มเนาะ
กำลังงามเลยพี่น้อง้
โอ ย
ยอดงามๆวงไปทางเทิงเดี๋ยว้
คุณน่ะทั้งเทิงคุณน่ะพ่อแม่พี่น้องอุ ย
เอาอันนี้ออกให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่เอานี่ออก
<laughs> อยากให้พี่น้องเห็นด้วยพี่น้องเบิ่งทีละ
โอ
ยอ้ดอ่อนๆครับ
ย คุณน่ะ
อ่อนๆกำลังงามเนาะ
โอ้ยกำลังงามแหม
โอ้สะอ่อนซ้อน ทั้งเทิงบ่ออกบ่
บ่
เทิงบ่ออก
พอได้แกงอยู่ดอกเนาะ
พอได้แกงแล้วล่ะ
นี่ก็ได้
เก็บไปพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยไปได้อันใดก็เอาอันนั้นนะครับ
นี่เด้ทั้งหลายนั่นเด้
ใส่ สาวหวึงไว้อยู่ทางหน้าว่าซั่นพี่น้อง
นี่เด้โอ้ย
โอ้ยตา บ่าวธรตะเลิดพี่น้อง
ตาตะเลิด
เอ้ยกำลังหยอดกำลังอ่อนๆแม่น
แต่ว่าก็มีผู้คนมาเก็บแล้วเนาะแต่ว่า คนคือขามไปบุนี่
เพิ่นก็อาจสิเห็นแน่บ่เห็นแน่นะครับ
เออ
พุ่นทั้งเทิงพุ่นเดี๋ยวไอ้เอาต่อยให้
โอ้ยทั้งเทิงแหม
ทั้งเทิงก็มีงามอยู่พี่น้อง
งามแห้งแหม
มันต้นบางทีก็ต้นก็บ่ใหญ่ดอกครับแต่ว่า
เนาะต้นบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหันเอาได้
เอาได้ ตัวใด เอาบ่ได้ก็ ปล่อยไปให้มันแก่ไป <laughs> อันนี้ก็
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ปูนได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง <laughs>
ไม่เต็มคู่ละ
อันนี้ก็ตออันที่ว่าสาวหวึงเพิ่นบอกให้บ่าวธรฟันไว้นะครับฟันถิ่มไว้ท่านเพิ่นว่า
เนาะ ฟันถิ่มไว้
มันก็แตก บางคนเพิ่นก็ย่างกายย่างขวมไปพี่น้องเพิ่นบ่เห็นดอก
โอ้ยมีแต่หนอนงามๆแหม มันคนเพิ่นก็บ่หูเนาะ
เฮาก็มัด สาวหวึงนี่ตรวจสอบทุกตอครับ จำได้เบิด
ไปเก็บเล็กผสมหน่อยไป
แต่มันก็
แต่ว่าแมงมันมากินเนาะนี่เนาะ
แม่น
มันอยากเป็นปลูกงอๆดอกพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่งามดอก
แต่มันต่อใหญ่เด้พี่น้อง ต่อใหญ่อยู่แต่ว่า
แม่น
มันหั้นบ่ค่อยแตกเนาะหรือว่ามันแตกบ่ทันคนก็บ่จัก
คนมาเก็บหลาย
<laughs> ป่านี่ป่า ที่บ่าวธรกับสาวหวึงเคยมา
หาเห็ดผึ่งเนาะเห็ดผึ่งออกหลายๆ
หาเห็ดอันนั้นน่ะเห็ดเผิ้งได้หลายๆนั่นล่ะพี่น้องออกแบบ แต่ว่าปีนี้จะสิแบบแปลนๆแน่เนาะ
สิลาลาแน่แม่นเพิ่นมาตัดต้นไม้นั่น
เก็บเล็กผสมน้อยไปก็ได้หลายได้ล่ะพี่น้องพุ่นเต็มคู่แล้วสาวหวึงว่า
ได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้อง
ให้แม่ติ๋มเลือกเอา แบบใดก็ได้
ก็อยู่สิเบิ่งเห็ดเบิ่ง สิออกบ่
นี่มันเคยออกอยู่ตรงนี้แหละ
บ่ทันออก
มันบ่ทันฮอดเวลามันเนาะ มันต้องแบบว่าฝนชุกๆฝนหลายๆแห้งจัง มันจังสิออก
มันอยากออกลาลาแน่อยู่
ได้ไปรถก่อน
โอ้นี่เด็ดดอกนึง
ใช่สาวหวึงว่ามีดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกเดียว
แต่มันต้องมีหมูมันแหมออกดอกเดียวเป็นไปไม่ได้
ดอกเดียวพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ละ <laughs> โอเค
นี่
แน่นั่นเด้ดอกหนึ่งน้อยๆนั่น
เออดอกนึงหน่อยๆดอกเดียวนี่ดอกนึง
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน
ดอกอยู่
สาวหวึงสาวหวึง
โอ
บ่าวธรเอิ้นสาวหวึงกันพี่น้อง
้ยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะตะบุญย่างมากบ่พอหันนี่ป๊า
<laughs> อันนั้น ดอกตารางพุ่นทางในพุ่น
ด ป๊าด
ผมก็ปาด
โอ้ยบ่าวท่านตาดีแห้งพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> คักอีกแล้วพี่น้องเอ
โอ้ ยได้กินแกงเห็ด้แซ่บๆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ย ได้คักแน่
โอ้ยมาเก็บเห็ดมวนๆกับสาวหวึงบ่าวท่อนเด้อจ้า
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อขันพ่อมันก็ม่วนแนวนี้แหละพี่น้อง
โอ้ ย เนาะ
การได้เจอนี่แบบว่ากลุ่มใหญ่เลยแหละครับ
แม่น โอ
เนี่ยกำลังงาม้เลยพี่น้องดอกกำลังแบบพอดีแกงเลยครับเนี่ย
ย กำลังงานจะแม่สาวหวึงบ่าวท่อนมาท่านสวงพอดีเลย
มื้อนี้ก็
โอ้ย
บ่าวธรก็สิเข้าบ่ายครับแต่ว่าส่วนสาวหวึงว่าไปเบิ่งเห็ดก่อน
เขากาบายเนาะ เบิ่งที่เราพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
งามคักงามคัก
งามๆเลยจ้า งามงาม
สุดยอดแล้วพี่น้องดอกนี้แห้งคักเลยสาววึงปาดอยู่นี่
โอ้ย่างมานี่อยู่คือสิบ่เห็น อุ้ย
มันพอดีเนาะกำลังพอดีเนาะ
มันพอดีแกงเลยแหม
ดีแกงเลยกำลังหวาน
หวานหวานจอยเลยนี่
กึดกึดกึดพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วครับ
อุ้ยโผดแห้งแหมพูนน่ะไตนั่นอีกอันนึง มันล่ามมาเลย
ทำลงไปบ่
อยู่ข้างล่างบ่มี
เดี๋ยวหา ซอยสาววึงอีกก่อนพี่น้อง <laughs> มันมวนครับมวนมวน มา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 พี่
มาเห็นแล้ว
สาววึง
ป้าดพี่น่ะเปิ้งเคิงอยู่พุ่นน่ะดอกหนึ่ง
ใส่ละเปิงเคืองสาววึงว่าเปิงเคืองเลยพี่น้อง
ป้า ดพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมันก็มวนแล้้วแนวนี้เนาะ
โอ ย ตายตาย
หักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
โหดแห้งแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นนั่นเลยพี่หน่อยนึงแล้ว
นี่นะนะนะ
โอ้ยมันลามพี่น้องมันลาม
โอ้ยมันล่ามแม่โอ้ยจนสีเน่าแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่มีคนมาเก็บ
ลามมันลาม ลามมันลาม
มันก็อยากหาอย่างแน่เนาะ
ปลาถ้าพี่น้องจำได้ปลานี่แมัน
ตาหมัน
เธอมันเห็ดอันนั้นบ่เห็ดดำๆไหม
เฮ็ดเพิ่งเขานั่นบ่
เออเห็ดบ่แม่น
เฮ็ดตับเต่าบ่
เห็ด ตับเต่าเออเห็ดตับเต่าไหม
เดี๋ยว
แม่นบ่
เฮ็ดตับเต่า
ป๊าดพี่น้องสาวเบิ่งว่าดอกนี้
ดอนนี้เปิ้งเคิงเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนพี่น้องบ่รู้ว่าไหลลงไปหรือเปล่าแต่ส่วนมากจะมักไหลครับ
บ่ท่านตาดีแห้งไหม
ดอกสาวเบิ่งสาวเบิ่งมาเบิ่งอันนี้เด้อ เสียสาวเบิ่งมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง
อันนี้ยางมาสีเลย
พี่ได้อพี่น้องเด้อ
โอ
เป็นแผงเลยพี่น้องพี่
้
มาพี่ได้อพี่น้อง
ไปเก็บตัวไหนก่อน
นั่นละตัวนั่นละ ถามว่าฮอดพี่เลย <laughs> คักแน่พี่น้องเห็นเนาะพี่น้อง
ป๊า ดพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างๆแม่
<laughs> สาวบึงก็ปาดปาดเอานี่ก่อนแดดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
อย่าออกแดดแดดแน่จักหน่อยครับ
อีหยังมาโพดแท้เบิ่งแน่
<laughs> สาวบึงว่าโพดโพ้
โอ ย คุณน่ะ
แต่ดอกงามเนาะ
ตาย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 โอ้ยโพดโพดโพดมีแต่ดอกงามๆกำลังพอแกงเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ
กำลังงามงาม
งามๆเลย นี่นะ
เธอตัวนี้สู้อีกแล้วเดี๋ยวแป๊บ
เนาะ
เดี๋ยวสาวบึงว่า แบบงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ ยพ่อแม่พี่น้องมาเก็บมานวลเลยเด้อจ้า
มันซ้อนหลายเลยครับ มามามี
แกงแซ่บๆอีกละ
สีแดดแน่เด้อพี่น้องเหลี่ยมตาแน่
โอ้ยเหลี่ยมตาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทีละเบิ่งทีละเดี๋ยวให้สาวผมเปิดได้เบิ่งพี่น้อง
ใส่สิเอาตัวใดสิเอาตัวนี้ก่อนบ่
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวงามๆนี่
โอ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไป เป็นแผงเลยพี่น้อง
โอ้ยโผดแห้งโผดแห้ง
สิมันมวน
คุณน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ย
คักแน่เนาะ
เป็นแผงเลยแม่
สาวบึงปาดกันพี่น้อง
โอ้
สาวบึงนี่เห็นเห็ดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นคักเลยพี่น้อง
ย โอ้ยพ่อแม่ตื่นเต้นตื่นเต้นแห้ง
มันดีใจแห้ง
หลายแห้งแม่
มื้อนี้ได้สองอย่างครับ
เนาะได้สองอย่างขี้เหล็กพร้อมเฮ็ดพร้อมป้าเพิ่นว่าอยู่อั่น
ขี้เหล็กพร้อมได้เห็ดพร้อมพี่น้อง
เฮ็ดบ่เห็นได้ไปหยังล่ะเพิ่นว่าบ่แม่นมันออกแล้วบ่เพิ่นว่า
ปลาหำ ปลาหำเพิ่นมักกินพี่น้อง
เอ้ย อันนี้จะงามแต่ยังคงบ่มีดอก
นี่เลย เนี่ย
โอ้ยโหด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 งามแฮง
งามครับ ออกคันออกก็ออกเป็นแผงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยยาวแบบ
แม่น ถ้าออกนี่ออกแบบ
เก็บมวนเนื่องเนี่ยครับ
ปานเห็ดปวกแบบออกเป็นหมู่ใหญ่อะนะ
แต่ ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ถึงแบบว่า
หลายเนาะ
ฤดูกาลที่ว่ามันออกคักๆดอกเนาะแต่ก็พอ
แม่นแต่ว่าหันฝนตกพายุมาหันล่ะ
แต่ก็พอออกได้อยู่ครับนี่อู้นั่นๆนี่ดอกนึง้
โอ ยพอดีเก็บเลยสะบุ่งก็สิได้เก็บไปเบิดเลยเหรอพ่อแม่พี่น้อง
มันก็สิเริ่มออกแน่แล้วล่ะเนาะ
อืม
เริ่มออกแน่มีแน่แหละพอได้เก็บแล้วครับพอได้ ม่วนๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดปวกยังบ่ทันได้ออกดอกครับยังบ่ทันได้ฮอด
โอ้ย
แบบว่าฝนตกแห้งๆอีหลีฝนตกหลายๆมื้อพุ่นครับจั่งสิได้เก็บ
อืม
ออกคักเนาะโอ้ยขี้เหล็กก็งามเด้อพี่น้องสาววึงว่า
อืม โอ้ ย
เบิ่งติล่ะยอดแต่ละยอด
เล็กพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
ขาวๆเนาะ แบบว่าขี้เหล็กขาวนี่มันแกงแซ่บเลย
แม่น
มีประโยชน์ได้พี่น้อง ทั้งเทิงกะ
มันสูงเนาะ
มันบ่ออกเนาะ
มันสูง
ออกแต่ต่อมันเบิ่งติล่ะโอ
โอ้ยพ่อ้แม่พี่น้องงามแฮง
ย ไป
เดี๋ยวสาวบุญสิพาไปเบิ่งเห็ด
เราพาไปเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง ได้เห็ดพร้อมได้ขี้เหล็กพร้อม สองเมนูเลยมัน
ใส่ละ
ครับเบิ่งว่า อันนี้ปลาใหม่ได้พี่น้องปลาที่ว่า
อื ม
ปลาทอนกับสาววึงเคยได้ตอนนั้นนะครับได้หลายแฮงอีหลีได้เป็นคุเลยนี่
แม่นหลายคักอีหลีนี่
ที่ว่าปลา
ปลาเดียวเนาะ
หนึ่งปลาสองอ่ะเนาะถ้ามันคลิปเก่านะครับ
ปลาเดียวเดี๋ยวเป็นคู่เลย
เอาเถอะสองดอก ใส่ไปทางใดอีก
อันเดียวดอกใหญ่
ดอกงามๆอู้ดอกนี่งามพี่น้อง เนี่ย
แต่ตัวนี้กำลังเนาะออกบ่หลายปานใดดอึก
สาวว งมักแนวนี้ครับนี่มักแบบว่ามัน
โอ้ตุ้มๆนี่เนาะ
ตันๆแบบว่า
อืม
หูเพิ่น
นี่ดอกนึง
รูปๆใส่กัน <laughs> กำลังแกงแซ่บ
มันแกงแซ่บ
แกงใส่อันนี้ให้แซ่บเนาะไอ้หน่อไม้อันนี้เนาะ
แม่น
โอ้แกงใส่กันคันมันได้หน่อยว่าพี่น้องคันมันได้หลายก็แกงแต่เห็ดนี่แหละ แต่ว่าอันนี้สาววึงก็ได้พอแกงนะครับ
แกงอยู่เนาะ แล้วก็ เดี๋ยว
โอ้ยผีมาทางผีเถอะ ผีมาผี ออกอยู่นี่พอได้เก็บอยู่นี่ ปลานี่ก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง สาววึงกับบ่าวท่อนก็จิจอบแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> เริ่มจอบแล้วครับบัดนี้ ถ้าฝนตกเล็งมาอีกนี่ออกพึบแน่นอนเนาะ
แม่น
นี่ดอกหนึ่ง ลุ่นไปอีกพี่น้องลุ่นไปอีก สาววึงว่างามๆเลยพี่น้อง
โอ้ยงามๆเลยจ้า
คักแน่ครับ
พ่อแม่พี่น้อง โอ้
อยู่มาทางผีเถอะ
เห็นดอกมัน
นี่เด้ ดอกหนึ่งอยู่นี่ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งคุณมันคือห่างกันแต่ว่า
ใส่
นะ
เกิดห่างไปเลย
เนาะ
ได้ดอกหนึ่ง
บ่แม่น หนามคุณทั้งคุณ พาสาวหญิงไปเบิ่งกันไปนะ
เกิดห่างๆ
เออเนี่ย เห็นบ่
เอ๊ะ
เดี๋ยว สาวเบิ่งว่ามีเห็ดแดงพร้อมพะนัดเนาะ
สองดอก
งาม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  โอ
สองดอก
้
อยู่ไกลกันเลย
คือมีหน่อยแท้เนาะ
เนาะ
เห็ดอิหยังโอเคตะปู
ค่ะ
ไปรุ่นต่อไปอีก บ่าวธรก็จะถ่าย ขี้เหล็กให้เบิ่งแหน่ถ่ายเห็ดให้นำแหน่เด้อพี่น้อง
เล็กพ่อแม่พี่น้อง แม่
อันนี้มาแบบว่า ได้อันใดก็เอาอันนั้นแหละพี่น้อง
เห็นสาวหวึงใส่แว่นตาก็ว่าสาวหวึง <laughs> สาวหวึงสายตาบ่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเย็บผ้าหลาย
ก็แบบว่า เพิ่นเป็นช่างเพิ่นเป็นช่างหยิบผ้านะพี่น้องแล้วบัดนี้ก็
สายตา ต่อเขาว่าหมอว่าต่อ
เฮา
ตามันบ่ดีน่ะนะ
คือเพ่งหลายแล้วนะเพ่งกับด้ายกับเข็มหลายก็เลย
ถ้าถือแสงสาวหวึงก็สิเจ็บตาเนี่ย
แม่นก็เลยใส่แบบว่า
ใส่กันแสงกันหยังไว้จังซี่นะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่กันแสงจักหน่อยครับบ่แม่นเท่ดอกพี่น้อง
<laughs> สาวหวึงก็บ่อยากใส่เด้อบ่แม่นคนมักใส่ปานใด
เบิ่ง
แสบตา
บรรยากาศ ป่ามันพี่น้องงามๆบรรยากาศ
พี่ได้อ้ายอยู่สิก็มี
อะไร
ป๊าดตา
สีเล็กบ่
เล็กงามแฮะ
สาวเบิ่งมาแบบงามเลยท่านพี่น้อง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องคุณนะตัวคุณให้งาม
โอ้ย
โอ้ยงามคักงามคัก
เป็นดังเทิงเทิงบ่ได้ก็ออกละ
เอาทั้งมันเป็นแมงอ่ะ
กำลังออกเนาะ ไป
โอ้ย
พาไปเบิ่งสาวเบิ่งมาแบบงามๆเห็ดหลายแต่ยังบ่ทันออกเนาะ
อยู่หมองนี้ก็เฮ็ดหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าออกก็พึบเพื่อนอะไรก็ได้
อันผู้บางคนเพิ่นก็บ่มักใส่แว่นตาเพิ่นก็ว่าอีห่านี่คือมาดแท้เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้องซ้ำมันเจ็บตานะ
เบิ่งทีละงามๆครับ
แล้วเพิ่นก็ใส่ไปซั่นล่ะ
นี่ยอดนี้แห้งงามครับ
หมอเพิ่นบอกมา โอ้ยหยอดงามๆเนาะ
คักแน่เลย ยอดแห้ง
โอ้ย
ได้แกงแล้วพี่น้อง
จนเหลือตาเพิ่นดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได๋เพิ่นบ่มาเก็บเอายังว่า
เยอะจ้า
เพิ่นก็สิเก็บเอาให้มันเบิดอ่ะนี่เบิ่งที่ละโอ
ให้มันปรุงใหม่ค้รับ
ยงามๆเหมือนปงไม้เอ้ย
เจ็บให้ปรุงใหม่
เป็นจังบุญอยู่เนาะมาพ้อก็ได้ พอได้แกงกิน
ครับ
บ่ได้แกงกินโดนหรอกพ่อแม่พี่น้องสิเด็ดก็ได้
แม่น กินอาหารบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อาหารบ้านๆเขาเบิ่งก็กินแต่อาหารอีสานบ้านเฮา
เฮ็ดจั่งใดนี่
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดละงาก
เฮ็ดมันงามแท้นี่
ทำไมใหญ่ค่ะ
<laughs> เฮ็ดกินบ่ได้ดอกพี่น้องเฮ็ดเบื่อ สาวเบิ่งว่าขี้เหล็กตัวนี้แบบงามบ่ทันพี่น้อง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องผักขี้เหล็กขาว
อยู่ข้างทางเนาะ
อยู่ข้างทางโอ้ยจังได๋จังอันนี้แท้บัดนี้พี่นะ
งามคักเบิ่งดีละพี่น้อง
เนาะพี่
ถ้าอ่อนซ้อน
อ้ายพี่นะสะบุญก็สิได้เต็มคู่แล้วเบิ่งเนี่ย
พุ่นน่ะเอ้ยแต่ละยอดพี่น้อง
สิได้ไปต้มเนาะ
ได้หลายแล้วครับเห็ดก็พอเห็ด
ไป เฮ็ดก็ได้หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องพี่นะ
<laughs> ทั้งเห็ดทั้งขี้เหล็กแล้วครับ
ไปเบิ่งทางพูนมาเนี่ย
ไปย่างไปเบิ่งทางพุ่นอีกครับ
เอารถไปดิ
เ
อันนี้หมองให้เก็บของหนู
ดี๋ยวอาชีไป
ออกไปโหลด
ออกมาชมบรรยากาศนะพี่น้องหายใจโล่งๆนะ ขี้ดินทราย ห้องขี้ดินทรายเด้นี่
เดี๋ยวจะไม่ขี้เลย
ตอนนี้งามพี่น้อง
โอ้ย
ถึงแต่ละยอด
งามเลยพ่อแม่พี่น้อง
ให้สาวเก็บไปปลายเหมือนกัน
สาวก็สิเก็บเอาแม่มันเบิดเลยล่ะนี่ เอาเบิดเลยล่ะนี่
ถ้ามันได้หลายดี
งาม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 
แม่ติ๋มสนิวเพิ่นก็ต้มไว้ครับต้มเฮ็ดเป็นก้อนไว้แล้วก็บัดสิแกงค่อยเอามาแกงนะพี่น้อง
เนาะต้มไว้มัน ก่อนมันแนว แกงค่อยมาแกง โอ้ยมากินแกงอันแซ่บๆนะสาวบุญกับบ่าวธรเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดแกงผักขี้เหล็กครับ
เนาะคุณน่ะ
มื้อนี้เมนูแบบว่า
หวานๆเฮา
มีแต่
เนาะแซ่บๆ
มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ
ต่อร่างกาย
สาวหวึงว่าท่อนก็กินอาหารบ้านๆเนาะสิครับครอบครัว มักอาหารแบบ บ้านๆ แต่จะเบิดละมั้ง โอ้ยตอนนี้เบิ่งแต่ละต่อหมู่เพิ่น
ขายเก็บตอนนี้ บวบๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้อง
แบบว่าเพิ่นตัดไว้แล้วพี่น้องแล้วบัดเทื่อนี้ มันก็แตกเนาะ
ไม่แตกเนาะ
แตกก็งามเบิ่งมีแต่ยอดอ้วนๆเนาะ
โสดแห้งคนนะ
จังซี่ละคักแน่ผม
โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย
สาวเวิงเก็บได้บักหลายนะครับ
มาแกงเหรอ
บ่าวธรกับสาวเวิงก็สิ ได้เมื่อแล้วล่ะนี่เด้อันนี้ไว้เก็บบ่
ฮะ
ต้องนี้เก็บแล้วบ่ ที่เรียกว่าสิจบแล้วล่ะพี่น้องสาวเวิงมาพี่มาพี่นะ
เนาะมันงามแห้งนะพ่อพี่น้องโอ
สาวเวิงแล้วอ่อนซ้อน
้ย
อ่อนซ้อนนั่น
โอ้ย
ยอดผักขี้เหล็กพี่น้อง
เนาะ มันมีคนมาเก็บ
แต่งามๆ
มันจะงามเลยจ้า
เบิ่งทีละเป็นพวงอยู่ซำนี้มันก็ได้เลยเด้พี่น้องแกงนึง
เออ แม่ทำนี่ก็ได้แกงนึง โอ้
สรุปผลงานให้พี่น้อง
ย สรุปผลงานพ่อแม่พี่น้อง
กลับมาปิดคลิปอยู่
ใส่ๆนี่เนาะ
บ่อไซ
ทำเลดีๆเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะเบิ่งก็สิโอ้พ่อแม่ได้เครื่องคู่ผุนพ่อแม่พี่น้อง
ได้หลายเติบได้พี่น้อง คุณได้พ่อแกงครับ
ได้แกงหนึ่ง
แกงเลยล่ะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้า
งามเนาะกำลังแบบว่าโอ้ยพอดีพอดีเลยเบิ่งทีละ
โอ้ ย ผู้บางคนเพิ่นก็ถามมาว่าสาววึงได้เลี้ยงบ่บ่บ่เด้อจ้าเด้อมันเป็นเห็ด
มันเป็นเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติ
ปลาเห็ดผึ่งธรรมชาติเด้อจ้า
บ่ได้เลี้ยงครับ
แม่นสาววึงบ่ได้เลี้ยงเด้อ
ก็คือ ฝนมากอะพากันมาเบิ่งจ้ะพี่น้องมาเสี่ยงเบิ่งเอาครับว่าเอาสิพ้อหรือบ่พ้อก็ยังบ่ฮู้
เนาะพากันมาเบิ่งจอบเบิ่งนะจ้าแม่น ถ้าอยู่บ้านผู้ใดมีก็สิเป็นจังซี่ล่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางหลังเพิ่น
ทางหน้าก็
แล้วก็ทางหน้าก็สิเป็นจังซี่นะ
สิเนียนๆแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นสิเนียนๆแม่นสิเป็นผึ่งเป็นหยังนี่ล่ะแมงเมืองมันกัดก็กินได้
ครับผลงานเฮามื้อนี้
แม่นผลงาน
นี่พี่น้อง
มื้อนี้สาววึงก็โอ้ยผักขี้เหล็กเบิ่งเนี่ย
โพดโพพี่น้อง
พี่ ได้แกงหนึงคือกัน
เบิ่งติล่ะ อาจสิได้แบบว่าสองเทื่อพุ่นละนี่เด้
สองเทื่อเนาะ
มันหลาย
มื้อนั้นไปตลาดมาก็ซื้อหนังมา แกง
มื้อนี้เฮาก็อยู่กับไซๆเด้อพี่น้องอยู่กับแบบว่า
แม่นใส่ๆแม่พ่อแม่พี่น้อง
ให้เบิ่งแบบธรรมชาติแบบคือจังบ้านเฮาตะกี้นะ
แต่เล่นเด็กน้อยเนาะ
มันเป็นเด็กน้อยเล่นทรายเลยเนี่ยมักคักได้นั่น
โอ้ย
ว่าเฮามาเจอจั่งซี้เฮาก็คิดเห็นบรรยากาศเก่าๆ เฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่น
การเป็นเด็กน้อย
ขอบคุณเนาะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
พ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววึงแล้วก็ทีมงานเด้อ
ทุกๆ คอมเมนต์เด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ จ้า
มีแฮงใจแฮงครับผม
แม่น สาววึงก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะจ้า มื้อใดว่างสิเบิ่งบ่นี่หรือจั่งใด
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่เนาะ
บ่าวธรกับสาววึงก็สิเมือก่อนครับ เพราะว่าออกมาโดนเติบแล้วเนาะ
มาโดนเติบแล้ว ป๋าเพิ่นก็หิวข้าวแล้วบ่จัก
ก็มาเบิ่งว่ามีเห็ดมี ที่แรกตั้งใจก็มาหาผักขี้เหล็กแล้วพี่น้อง
ว่าจะมา ผักขี้เหล็ก ว่าสิมาถ่ายคลิปว่ามาเก็บผักขี้เหล็ก
มาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดนำว่ามันออกบ่ พอดีก็ออกให้ได้เก็บอยู่พี่น้อง
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ขอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้
ก็สิ
ก็สิเมือแล้วพี่น้อง พาสาววึงเมือก่อนครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
ไปเมือบ้านเนาะพี่น้อง
ไปเมือพ่อแม่พี่น้อง
ไปกินแกงผักขี้เหล็ก แกงเห็ดนำกันครับผม
ใจแหละ
<laughs>